ตอนเช็คลมยาง
หืม
พ่อครับน้ำมันจะหมดแล้วครับ
เอายุ่งแล้วสิขับเพลินเลย
เต็มถังครับพี่
ได้เลยน้อง
เติมครั้งที่แล้วเนี่ยวิ่งได้เท่านี้เองเหรอ เอ๊ะมันผิดปกตินะ มันน่าจะวิ่งได้มากกว่านี้นี่นา มันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลย พ่อคราวนี้น้ำมันวิ่งได้น้อยกว่าปกตินะ
เฮ้อ
พ่อขับเร็วใช่ไหม
เปล่านะขับเท่าที่แม่สั่งอะ
และทำไมถึงวิ่งได้น้อยลงล่ะ
อืม อืมแม่ฮะมาดูอะไรแล้ว
แย่แล้ว
เฮ้อ
นี่พ่อต่ายไม่ยอมเติมลมยางให้พอดีก่อนแล้วเหรอเนี่ย
เออ
น้องเติมลมยางด้วยจ้ะ พ่อรู้ไหมว่าถ้าเราไม่เติมลมยางให้พอดีนะจะทำให้เราสูญเสียน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์
โอ้ครับ
เช่นรถยนต์น่ะ เราจะเสียน้ำมันเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสี่ ลิตร สำหรับรถจักรยานยนต์ประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตร และรถบรรทุกประมาณ สี่จุดสอง ลิตร ลองคิดดู สามสิบ วันเราก็จะเสียน้ำมัน ต่อปีคิดเป็นเงินตั้งมากมาย สิ่งที่ตามมาก็คือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปกคลุมชั้นบรรยากาศ โลกของเราจะร้อนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีน่ะ พ่อรู้หรือเปล่าล่ะจ๊ะ ฮะ
รู้แล้วครับแม่ คุณนายครับค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาทครับ
อ่านี่ค่ะ และที่สำคัญมันเปลืองเงินน่ะรู้ไหม
ชัดเจนเลยจ้ะแม่
เติมลมยางให้รถปอนด้วยครับ
จ้ารู้รักของแม่
รักกันจริงแม่ลูกคู่นี้